นะครับจะพยายามจะให้จบ หน้าที่ของท่านเนี่ยท่านเงินเดือนเยอะนะหลายแสนซึ่งผมไม่อิจฉาครับหน้าที่ของท่านทำคืออะไร ท่านปกครองท่านดูแลคุ้มครองชาวบ้านชาวช่องได้ไหมที่เขาไม่สามารถที่ต่อสู้กับแก๊ง เหล่านี้ได้นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สอง เรื่องคลื่นความถี่เนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่าในต่างจังหวัดนี่ วิทยุทรานซิสเตอร์หรือคลื่น AM เนี่ย เป็นเรื่องที่ เขาใช้สื่อสารกัน ในเขาเรียกว่าวิทยุชุมชนหรือท้องถิ่นเขามีรายได้จากการโฆษณา ไม่กี่สตังค์หรอกครับแต่ว่าเป็นความสุขเขายังฟังวิทยุอยู่ครับมีหลาย กลุ่มหลายคนประชาชนที่เขาใช้ในการสื่อสารไอ้คลื่นที่ผมได้ข้อมูลมานะครับคือ500 วัตต์เนี่ยต้องประมูล ท่านวีรกรพี่ชายที่เคารพเนี่ยบอกว่าคลื่น เป็นสมบัติสาธารณะนี่ แต่สำหรับ ประชาชนที่เขามีอาชีพเป็นดีเจเป็นนักสื่อสารมวลชนเล็กๆเนี่ย ผมอยากจะให้ความเป็นธรรมและเปิดช่องทางให้เขาใช้ ทำมาหากินโดยที่เขาไม่ต้องไปเสียเงินสู้กับระบบธุรกิจกสทช.มีความคิดอย่างนี้เรื่องนี้อย่างไร ไอ้นี่เป็นเสน่ห์นะครับวิทยุทรานซิสเตอร์ในต่างจังหวัดยังมีอยู่แล้วก็เขาจะเอา กำลังเงินเอาอะไรไปสู้กับพวกที่ประมูลแล้วก็ทำธุรกิจอันนี้เป็นคำถามที่สองอยากให้ความชัดเจนอันนี้มีข้อมูลว่า500 วัตต์นี่เขายุติตั้งแต่3 เมษาไม่ให้ออกอากาศ3 เมษายน 2565 ไปถึง ปี 67 ปี 2576 นี่จริงไหม4 เมษายน 2576 อันนี้คือคำถาม แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก็ฝากดีเจแถวอำเภอสุวรรณภูมิฝากมาผมมาถามบังเอิญ เผื่อว่าครั้งหน้าไม่ได้เป็นสสครั้งหน้าหมายถึง เข้าอีกทีหนึ่งหรือได้เป็นก็จะมาถาม เผื่อว่าเขาเข้าทีไม่ได้ถามก็ต้องถามท่านท่านน่าจะตอบผม เรื่องสุดท้าย อันนี้เป็นเรื่องของการจัดระเบียบการสื่อ